Summer on the Rain จะรั่วเราพักกันที่ไหนนะ ฮัลโหล คุยกับใครวะเนี่ย
ปากแห้งอะ
ปากฉ่ำขนาดนี้ บอกปากแห้ง
ปากมันแห้งไม่พักผ่อนก่อนนะพักผ่อนก่อนนะ
ปิดให้เต็มหน้ากล้อง
พักผ่อนก่อนนะพักผ่อนก่อนนะ แต่แยกไม่ออกแล้วนะว่าอร่อยหรือหิว
กุ้งเผาจากร้านปูเป็น อิ่มไหมครับ
มาก
อิ่มมาก ถึงก็ต้องห่อกลับ ไว้รอบหน้าเรามาใหม่
เหมียมตาด้วย เจอกันร้านอาหาร
เจอกันร้านอาหารแต่
ครัวพ่อตาเราหาเจอแล้ว
โอเค
ตาเปล่าไปอุ้ยให้พี่อ่ะเป็นคนเปิด
แล้วหนูอะ
นั่งอยู่เฉยๆ
นั่งสวยๆเฉยเลย
<laughs>
บอกที่ไม่มีชื่อ
ไปไหนอ่ะ
กับพัทยาสองวันหนึ่งคืนกลับ
กลับกลับไปบ้านคืน
กลับ กลับอ่ะ กลับอ่ะ กลับแก้มอ่ะ
กลับกลับแกลง
แก้ม
แกลง
แกลง
<laughs>
<laughs> ไปทำอะไรกันอ่ะ
ไปเปลี่ยนที่นอนจ้า
เดี๋ยวที่นอนหนึ่งวัน
ใช่
นอนบ้านไม่สนุก
นอนบ้านแล้วมันปวดหลัง แต่ก็นอนทุกวันนะ
อ้าวบ้านมันก็ต้องนอน จะไปนอนไหนล่ะข้างถนนเลย
เป็นคนในนี่
เป็นคนตาย
ไม่อยากเล่นอ่ะ
ไปต่อไปต่อล่ะ โอ้
ว่าบอกว่าใต้ถุนบ้านนะ
<laughs> มันก็ต้องจบที่ใต้ถุนป่ะ มุกมันล็อก
<laughs> เออ
เดี๋ยวจ้าข้างนอกคือน่าจะเย็นนะ พัทยาน่าจะเย็นอยู่นะ โอ้ร้อนปิดเถอะ
<laughs>
<laughs>
ขี้ไม่ออกอ่ะ
คิดไม่ออก ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าหมายถึงว่าขี้นกขี้มันไม่ออก
มาหาหมอเปล่า อ๋อ
ก็คือมาฤดูฝน
เรามาต้นฝนไงดีกว่ามาแดดร้อนๆบางทีมันไม่ต้อง summer on the beach ก็ได้ไง
อันนี้ Summer on the Rain
เฮ้ย summer on the rain อะไร ต้อง rain on the on the beach ดิ summer on the rain จะรั่ว
เอ้ามันก็ summer ไม่ได้เข้า rain นี่
แต่ข้างหน้ามันเป็นเลนแล้วนะ
เออ
ดูดิ ให้คนดู ให้คน ให้ผู้ชมดู
มันไม่โฟกัสอะเออเออโฟกัสยัง
เลนแบบฝน
โอเคโฟกัสละ
ถึงพัทยาแล้วเราไปที่พักกันเราพักที่ไหนครับ
เราเราพักพัทยาเหนือแต่เรามาเข้าพัทยาใต้
เราแต่เรามาพัทยาใต้กูจะรู้ว่า เอาตั้งแต่ต้นคลิปเลย ผมเป็นคนที่ขับรถแล้วไม่รู้ทางเลย ถ้าไม่มีแมป ซึ่งต้องให้ จี พี เอส ด้านข้างเขาเป็นคนบอก แล้วตะกี้ จี พี เอส คุยโทรศัพท์กับรถไม่ทัน เลยแม่งเลย ปลอดภัยสุดครับ ไม่รู้ทางให้ตรงไปเรื่อยๆ เราพักกันที่ไหนนะ ฮัลโหล คุยกับใครปะเนี่ย เราพักที่ไหน มีที่พักหรือเปล่าเนี่ย เอาให้แน่
ชื่ออะไรวะ
เอา
ลืม
หนูเป็นคนจอง
ลืม
จะบ้าอะไร อัคราหรือเปล่า
ลืม เออ
อัครารีสอร์ทหรือโรงแรม
อัคราอัคราสวีเดนเอ้ย
สวีเดนด้วยเหรอ เรามาพัทยานะ เราไปสวีเดนเลยเหรอ ตอนนี้พัทยาไม่มีแดดเลย เป็นเรื่องที่ดี เดี๋ยวพอเข้าที่พักเสร็จเราจะรีวิวที่พักให้ดูนะครับ มันเพิ่งเปิดป่ะอัครา
อืมเปิดปีที่แล้วปะ
ปีที่แล้วเหรอเฮ้ยร้านนี้น่ากิน
ปากแห้งอะ
ปากฉ่ำขนาดนี้ บอกปากแห้ง
ปากมันแห้งหมายถึงว่าปากแบบมันแตก
อ่า ปากยังฉ่ำ
ปากไม่ฉ่ำค่ะเป็นคนปากสงบค่ะ
ปากสงบค่ะ ไม่ฉ่ำค่ะ แต่วันนี้เธอสวยนะ เธอห้องมาก ขืน ทำปากจุ๋ม
ที่บอกว่าเซเว่นอันเนี้ยที่เราต้องอันนี้เองอะที่มันเป็น
บริการตัวเองเหรอ
เออที่มัน ที่บอกว่าที่มันคือที่มัน
ติ๊กตัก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  หลายที่มันแล้วนะ สองสองที่มันละ
ที่มัน
อ่ะสามที่มันละ
ช่างมันเถอะ
ช่างมันไปแล้ว ทิ้งไปเลย โยนมันทิ้งไป
ให้รถไปไหม
ให้รถไปไหมให้ไปครับ ใจดีอยู่แล้ว ใจดีเสมอ บนท้องถนนก็ต้องมีน้ำใจให้กัน แต่ไม่ใช้น้ำใจขับรถ แค่นั้นพอ ไปครับ เดี๋ยวเข้าที่พักแล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่ง เจอกัน ไปกันต่อนี่ reception เขาสวยมาก ดูไฟระยิบระยับ เหมือนอยู่บนดวงดาว ดวงดาวอัครา แนะนำให้มาพักกันที่นี่นะครับ ราคาไม่แรง เดี๋ยวรอขึ้นไปข้างบน
ทำไมถึงศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งก็อยู่ห้องแรกหรือเปล่า
เออเมื่อกี้
ชั้นสิบห้าเหรอ เฮ้ย มาแล้ว
ชั้นอาหารอยู่ชั้นอะไรนะชั้นสาม
หนูเป็นคนฟังนะ พี่ไม่ได้ฟังอะไรเลย
จะไปโยนคลิปเอา
<laughs> อันนี้เรามาได้ชั้นที่ ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สองศูนย์ห้า
เอาแล้วตอนนี้
ศูนย์สอง
ศูนย์สองถึง แต่เราอยู่ศูนย์อะไร อ้าว แต่มันขึ้นที่ศูนย์สองอะ
เออ
เอาละครับ แค่มาถึงก็หาห้องกันไม่เจอแล้ว ไม่ได้มุสาวาปึ้ง ทำสั่งปึ้ง เอาครับ นี่มันคือ เฮ้ย ผมไปกดมั่วนะ เอาละครับ แค่เริ่มก็เข้าห้องกันไม่ได้แล้ว มีเห็นเหมือนคนอยู่ตรงนู้นไปถาม อ้าว
อ๋อนี่ไง พี่คะช่วยช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ
อ้าว พอดีผม
ห้องสิบห้าศูนย์หนึ่ง
ห้า หนึ่งห้า ได้ ต้องใช้ตัวไหนเปิด
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวลูกค้าติดต่อ reception อีกครั้งหนึ่ง
นะ
ได้ค่ะ
เอาละ แค่เริ่มก็เข้าห้องไม่ได้แล้ว ดีไซน์ห้องดูดีมากครับ โทนสีโอเค ว้าว เป็นเตียง queen size
King
king เลยเหรอ
King size
king size ครับ
อ๋อ แล้วอันนี้คืออะไร
เอาแล้ว มีเด็กกำลังเรียนรู้
อ๋อแอร์แบบมีม่าน
อ๋อ มีแบบ touch screen ด้วยนะครับ สั่งการโดยใช้
เรียกแม่บ้านเรียกอย่ารบกวนเปิดลำโพงตั้งนาฬิกาเปลี่ยนภาษานี่ปิดม่านเปิดม่านปะ
แท็บเล็ต นั่นน่ะ ว้าว เจ๋งแจ๋ว ห้ามดูดบุหรี่ ห้ามดูดกัญชา
ท้องจะร้องแล้วอะ
ทำไมท้องร้อง จะไปกินอะไรอ่ะ
ปูเป็นแหละ
กูเป็นอยู่ตรงไหน
เว้ย
คุยกับกล้องก่อน
กินปูเป็น
กูเป็นนะ คนจะเยอะปะ
อืม น่าจะเยอะแต่อาหารห้องอ่ะไม่รวมห้องราคาเท่าไหร่จำไม่ได้
อืม สามพัน รวมชาร์จอีกร้อยสี่สิบเก้าบาท
service charge ด้วย
โดนไปสามพันสามสองร้อยสี่สิบเก้าบาท
แต่ข้างล่างอ่ะพี่ มันเป็นส้วมแบบญี่ปุ่นอ่ะ
ทำไม อ่า เคยใช้แบบที่เราเคยไปนั่นแหละ
เออมันเป็นส้วมแบบญี่ปุ่นที่แบบว่าเรา <laughs> ตอนแรกเข้าไปอ๋อ
อันนี้เป็นแบบไม่ญี่ปุ่น
อืม
อันนี้แบบไทย
แบบ Make in Thailand ก็ Make in Thailand หมดนั่นแหละ หิวอ่ะ
ไปดิ อยู่ก็ไปเดี๋ยวจะลงไปกิน หรือว่าจะกินข้าวที่ซื้อมาก่อน
เดี๋ยวสักพักก็ได้ เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอัดท้องร้านปูเป็นไม่ได้ไง
ทำไม อ๋อ เดี๋ยวแบตหมด
ไม่หมายถึงท้องอ่ะ มันจะอัดร้านปูเป็นไม่ได้
อ๋อ คิดว่ากล้องจะแบตหมดไปอัดที่นู่นไม่ได้ อ๋อเปล่า ท้องจะอัดไม่ได้ เฮ้ย เป็นไง
อันนี้
เอาเสีย อ่ะ เอาเสีย อ่ะเอาเสีย
เปิดยังไงอะ เปิดได้แค่นี้นี่ได้เป่าผม
อันนี้น่าจะที่ไดร์เป่าผม
อืม
ปิดกล้องให้หน่อย มันสับกล้องไม่ได้ ไปกัน เจอกันร้านปูเป็น
ไปกัน ไปกัน
พูดใหม่
ไปกัน พักผ่อนก่อน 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 พักผ่อนก่อน
พัก พูดให้เสร็จแล้วค่อยปิดดิ เดี๋ยวพูดแล้วมาปิดเลยทำไม
เอาพักผ่อนก่อน พักผ่อนก่อนนะ พักผ่อนก่อนนะ
ปิดให้เต็มหน้ากล้อง
พักผ่อนก่อนนะ พักผ่อนก่อนนะ
ตอนนี้อยู่ร้านแล้วนะครับ กำลังเดินไป เพิ่งได้โต๊ะ คนเยอะมาก มาดูกัน
ที่จิพากินวันนั้นอ่ะ อันเนี้ย
ไหนไหน
เปล่าวะ อ๋อไม่ไม่อันนี้
คืออะไรอ่ะ
อันนี้อร่อยปลากระพงทอดน้ำปลา
เนี่ย
อืม ขอกินปลากระพงได้ไหม
ปลากระพง
อ่า
เอาสิ ผมอยากกินกุ้งอันนี้ มาลาย มาลายเผา เมนูแรกมาแล้วครับ ปูนิ่ม
เสียงก็คืออาจจะไม่ได้ยินเลย เสียงดังมาก
นิ่มจริงไหม
อร่อยอร่อยมาก
อร่อยปะ
แต่แยกไม่ออกแล้วนะว่าอร่อยหรือหิว แต่อร่อย
แยกไม่ออก
อร่อย
นี่ แดง มาครับ กับข้าวได้แล้ว กุ้ง จุ้ง แต่อันนี้กุ้งต้องใช้มือนะ กุ้งเผาจากร้าน ปูเป็น เยอะๆนะ แต่ตัวแรกของเราต้องให้แฟนเราก่อน นี่ แล้วเรากินตัวที่สอง กุ้งเขาดีนะเขาผ่าหลังมาให้เรียบร้อยแกะง่าย อืม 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 อร่อยมาก อร่อยมากจริง จะอร่อยจนอยากจะสั่งอีกเลย ปลากระพงเหรอ ปลากระพง ราดซอสมะเขือเทศ
ไม่ใช่ปลากระพงสามรส
ปลากระพงสามรส มีรสอะไรบ้าง
มะเขือเทศแล้วมะเขือเทศแล้วก็มะเขือเทศ
โอเคสามมะเขือเทศ อืม อืมเปรี้ยว หวาน สองรสเอง ใครที่ยังไม่เคยมากินแนะนำให้ลองมาทานดูก่อน ผมว่าปลาสามรสเขาอร่อย เดี๋ยวเราขอไปทานก่อนนะครับ อย่างไรดัง เดี๋ยวกินเสร็จแล้ว เรากลับไปเจอกันที่โรงแรมอีกทีหนึ่ง
สองคน ก็คือหมดแล้วอ่ะ
ฮะ
กินกันสองคนแน่ๆใช่ไหม
ใช่ กลับแล้ว อิ่มมาก อิ่มไหมครับ
อิ่มมาก
อิ่มมาก ถึงก็ต้องห่อกลับ สองคน กินอย่างกับสี่คน
ก็ที่นั่งมันสี่คนอ่ะก็กินให้เหมือนสี่คนหน่อย
อืม อ๋อ คือเราก็ตกไปคนละสองเลย
ใช่
เราก็คงต้องเดินไปที่รถนะ ขามานั่งรถมา ขากลับก็ walk
ย่อย
ย่อยไปด้วย
เฮ้ยแล้วที่จอดรถแบบเยอะมากเลยฝั่งนี้
ใช่ที่จอดรถแบบ อลังการ แต่คือคนก็เต็มร้านอยู่ดี
แต่ตอนเรามาเหมื แบบเขาเรียกว่าอะไรอะตอนเรามามันเหมือนแบบคนกำลังกูมา
อืม
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้เป็นไง
หนึ่งห้า
ตอนนี้คนก็กำลังกูกลับ เพราะว่ากินเสร็จพร้อมๆกันนั่นแหละ อันนี้เดี๋ยวก็ ไปจบที่โรงแรม เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันต่อ มันได้ถึงสี่ทุ่มใช่ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันต่อ โดยที่ ไปนั่งดริงก์อยู่หน้าบาร์ตรงสระว่ายน้ำด้วย
โอ้ลูกกอล์ฟอยู่
แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายกล้องก่อน
เหนื่อยมากเลย อิ่มมากเลย จุกมากเลย
เออ
ไม่ไหวแล้ว
มากมากเลย เจอกันครับ ที่โรงแรม ปิดกล้องให้หน่อย
สวัสดีวันวันที่สองใช่ไหม
ใช่
วันที่สองของพัทยา ก็เมื่อคืนก็กลับห้องนอนเลย <laughs> ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรเลย แล้ววันนี้ไปไหนอะ
นี่เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายรูปดาดฟ้า เดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วก็ไปหาข้าวกินตอนกลับบ้าน
เดี๋ยวหาร้านก่อนว่าจะไปร้านไหน อาจจะไปร้านแบบ ข้างทาง
ที่มันอร่อยอร่อย
ใช่ อุ๊ยแต่ข้างนอกแบบวิวสวยมากเดี๋ยวให้ดู
สวัสดีทุกคนกลับแล้วนะ ได้เวลาเช็คเอาท์ออกแล้วจากที่นี่
เจอกันร้านอาหาร
เจอกันร้านอาหาร
ครัวพ่อตาเราหาเจอแล้ว
โอเค เราจะไปเจอกันที่ครัวพ่อตา แต่ตอนนี้ ห้องที่ดี เราจะลาจากแล้ววันนี้ ไว้รอบหน้าเรามาใหม่
เหมียมตาด้วย
เราอยากอยู่ที่นี่แค่อาทิตย์หนึ่งแต่เราไม่มีตังค์เราไม่มีเวลา
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายเลยครับ ไป ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ร้าน ร้านอะไรวะ
ครัวพ่อตา
ฮะ
ครัว พ่อตา
ครัวพ่อตา ตอนนี้อยู่ที่ร้านครัวพ่อตาแล้ว สั่งอาหารแล้วเรียบร้อย รออาหารมาลง ตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งอย่าง แต่เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูว่าสั่งอะไรไปบ้าง เพราะคนในร้านเยอะ ไม่กล้าถ่าย ไว้เดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง รอดูอินเสิร์ตอาหาร ตอนนี้มีคนใส่ อยู่ข้างๆ กินไม่พักเลย แต่เขายังไม่ถ่ายนะ เจอกัน เดี๋ยวรีวิวให้ดู ในการกินหมึกดำครั้งแรก signature ของร้านนี้ มาดูรสชาติกัน ทำใจเยอะ อืม อร่อย
รสชาติยังไงอ่ะ
เค็มแบบว่าเค็มพอดีอ่ะ
อืม
อืม แล้วกลิ่นซอสกลิ่นซอสกลิ่นปลาหมึกดี
ยิงฟันหน่อย ยิงฟันนะ ยังไม่ทำอ่ะ
ไม่เอา ต่อไปเป็น
อุ้ย ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ไปเลย
ไม่ไหว
ตัวใหญ่ไปเลย ครั้งแรก เอาให้สุด
ถ้าเกิดมันมันเคี้ยวไม่
อุ้ยอย่าเลือกดิชิคไปเลย
อุ้ย น้ำเย็น แต่มันไม่ใช่มันกลิ่นเค็มๆนะ
อ่าลองก่อน
หืม
ฮะ
รู้ ว่าเลอะปาก
อืม ปากดำเลย อร่อยไหมรสชาติเป็นไง
อร่อยอ่ะ อร่อย อร่อยมาก
ประมาณ
อืม
รสชาติมันเป็นประมาณไหน
เค็มเค็มแบบ
อืม
เหมือน feel เหมือนทะเลอ่ะ
อืมเหมือนกินทะเลไปในปาก
อืมแต่ แต่มันแบบว่ายังไม่ได้เค็มจัดขนาดนั้นอ่ะ มันเค็มอมหวานอ่ะ
มันเค็มนัวนะ
ใช่
โคตรดี แนะนำครับ อันนี้เลยหมึกดำ เราจะลองตัวที่ใหญ่ที่สุด ตัวที่ใหญ่ที่สุดในจาน ทั้งตัว เอาตรงไหนก่อนดีวะ อืม อืม
อุ้ย
อืม
ลิป ลิปแบบใหม่
อืม
ทาปากเป็นอุ้ย
อร่อย ดำไปบ้าง แต่อร่อย
พี่ ฟันมันไม่ออก
กินเสร็จแล้วนะครับ ซากปรักหักพัง เหลือไม่เหลือเลย เลี่ยง ต่างจากตอนมาครั้งแรก กินข้าวเสร็จแล้วครับทุกคน อิ่มมาก อิ่มจนขับรถไม่ได้เลยต้องให้คนอื่นขับให้ อร่อยไหมครับ ชื่อร้านอะไรวะจำชื่อร้านไม่ได้ตลอดเลย
ครัวพ่อตา
ครัวพ่อตา ค่อยมากินกันนะครับหมึกดำ ไม่ได้ถ่ายหน้าร้านให้ดูเลย
หมึกดำอร่อยมาก แนะนำ
อืม อิ่มลืม รีบเดินออกมา ไม่ได้ถ่ายหน้าร้านให้ดูเลย ตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อ
ไปเทอร์มินอล
Terminal Twenty One พัทยา ไปเดินย่อยกันหน่อย แล้วหลังจากนั้นก็อาจจะดิ่งกลับบ้านเลย ไว้เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูตอนกลับอีกทีหนึ่งแล้วกัน อิ่มจนตาจะปิดเลยอ่ะ มาพัทยาก็แนะนำให้มาช่วงบ่ายสามนะครับ ถ้ามาช่วงเที่ยงเที่ยงสิบเอ็ดโมง หรือว่าบ่ายบ่ายอย่างเงี้ย คนจะเยอะ แต่คิวเขารันเร็ว ซึ่งไม่นานเลย ตอนเราไปคิวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกเนาะ
รอสามสิบกว่าคิว
สามสิบกว่าคิว เราได้คิวที่หกสิบเก้า
แต่ รอไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ใช่ รอแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ได้ละ ชิวๆเลย อร่อย หมึกดำเนี่ย ติดใจมาก ตอนแรกว่าจะซื้อกลับบ้านไปกินด้วย แต่กลัวไปถึงบ้านแล้วมันจะไม่ไม่ไม่เหลือ
ว่าจะหมดตั้งแต่บนรถตั้งแต่กลางทาง ตั้งแต่ยังไม่ได้ออกจากพัทยาเลยด้วยซ้ำ
อร่อยจริง อร่อยจริง อันนี้คือแบบตามรีวิวจากที่อะไรนะ ในนั่นมาเลย ใน TikTok มาเลย
พูดตอกตอกมาได้
TikTok ไง
แอปดำ
แอปดำ แอปแดง แอปฟ้า แอปอะไรก่อน แอปทำไมก่อน แอปสวยเหรอคะ
แอปอะไรอ่ะ
แอป แอปสวยไง โอเคทุกคน เดี๋ยวเราขอเดินทางไปก่อน ยังไงจะมาอัปเดตให้ดูใหม่ อาจจะเจออีกทีนึงถึงบ้านเลยก็ได้ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบายเท้บ๊ายบายกล้องเท้เขาขับรถอยู่ บ๊ายบายไม่ได้ทุกที บ๊ายบายครับ บ๊ายบายแทน
เหมือนตุ๊กแกเกาะ
<laughs> กลับแล้ว เราจะไปจากที่นี่แล้ว